องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดแม่ฮ่องสอน กำหนดจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติในการแก้ไขฟื้นฟูผู้เสพ/ผู้ติดยาเสพติดในชุมชน ในระหว่างวันที่ 29-30 สิงหาคม 2563 ณ พิชชาพรเฮาส์ ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้แก่อาสาสมัครคุมประพฤติในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จำนวน 60 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้และพัฒนาทักษะของอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการปฏิบัติงานด้านการแก้ไขฟื้นฟูผู้เสพ/ผู้ติดยาเสพติดในชุมชน เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้อาสาสมัครคุมประพฤติแต่ละอำเภอได้พบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการปฏิบัติงานและปัญหาอุปสรรค ตลอดจนแนวทางในการแก้ไข สามารถนำไปปรับใช้กับปัญหาด้านยาเสพติดในแต่ละพื้นที่ ส่งผลให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี ปลอดภัย ไร้ยาเสพติด และเพื่อสร้างเครือข่าย สร้างความเข้มแข็ง เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้แก่อาสาสมัครคุมประพฤติอย่างเป็นรูปธรรม